พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
เอาสวัสดีกล้องหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
จานเบิร์ดครับ
ครับ
<laughs> วันนี้มาตัดผม
ตรงไหนครับ
under cut ก็ว่าไปนะ
undercut undercut แบบฮิปสเตอร์
อ่าใช่แล้ว
ฮิปสเตอร์คืออะไรครับ
นะฮะ คืออะไรครับตอบเลยครับ
ฮิปสเตอร์ ฮิปสเตอร์มันจะมาจาก นิวยอร์ก
<laughs> อ๋อ
ครับเดี๋ยวจะพาอาจารย์เบิร์ดไปเที่ยวนิวยอร์ก
ครับ
ครับ นิวยอร์กแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหนิวยอร์ก มันได้แรงบันดาลใจมาจากบางระจันครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ บางระจันแล้วครับโอ้
โอ้
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปฮิปสเตอร์กันก่อนที่นิวยอร์ก
อ่า ไปกันเลยครับ
ครับ อาจารย์เบิร์ดสอนเลยครับตอนนี้บรรยากาศนิวยอร์กอาจารย์เบิร์ด เป็นไงครับนิวยอร์กเรา
อากาศดีมากเลยฮะวันนี้ตอนนี้เมืองไทยเราร้อนมาก
ครับตอนนี้กี่องศาที่นิวยอร์กครับ
เออ อ๋อตอนนี้ติดลบสิบองศาแล้วครับ
อ๋อครับผม
บ้าไปแล้ว ถ้าไม่บ้านี่ทำไม่ได้
อาจารย์ โอเคจัดไป
อืม
อืม
ต้องใช้จินตนาการสูงมากเลย
ครับตอนนี้
ทำไมต้องเหงื่อแตกด้วยอะครับ
ร้อน
อ๋อหอ
นิวยอร์กร้อนมาก
<laughs>
โอเคครับ
เออ ก่อนอื่นนะเราก็จะมาตัดตรงนี้ก่อนแต่ว่าเราก็จะแบ่งผมด้านบนไว้ก่อน นี่นะลักษณะการแบ่งก็คือตรงแสกตรงนี้เห็นไหมฮะอ่าตรง
ครับ โอ้
<laughs> สามเหลี่ยมตรงนี้นะอ่าอันนี้คือ
เหงื่อเหงื่อแตกเลยครับ
under cut สูง
นะครับโอ้มีเขาได้ชูเช็ดเหงื่อหน่อยไหม
นะครับ อ่ะ อ่ะเก็บไว้เก็บด้านบนไว้ก่อน
อ๋อได้ จัดไปโอ้กูเช็ดของกูเองอีกอ่ะเอาเอา
<laughs>
เอาคืนครับอาจารย์ในตัว
อืม
โอเคพร้อมแล้วครับจัดเลย
ทรงนี้ได้รับความนิยมมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแต่ว่าที่แน่ๆคือของเรามีตั้งแต่ยุคนู่นแล้วฮะบางระจันแล้วเออ
เดี๋ยวเรื่องจะหาควายมาวิ่งแถวนี้ด้วย
<laughs> ใช่แล้วอ่ะ <laughs> ถ่ายไปเลยครับอันนี้เราใช้ลองเบอร์ นะ อยากได้ตรงนี้เบอร์
โอเค
สั้นยาวเราก็เลือกเอานะอ่าถ่ายไปเลย
ปกติเบอร์สองว่ะ
เบอร์สอง
แบ่ง section เรียบร้อยอ่ะ
ใช่
ถ่ายไปครับ อืม
อืม
อืม โอ้โหนี่เป็นทรง basic เลยป่ะ
เบสิกมาก
ใช่ป่ะ ทำทรงนักเรียนเป็นก็ได้หมด
เออ อันนี้ก็ไปอากอเอาให้มันเร็วๆหน่อยก็ได้เนาะ
เออแล้วทำให้มันแบบไว
เออ ให้มันไวๆเก็บด้านขอบ
เก็บขอบนี่ยากไหม
ไม่ยากครับใช้นิ้วเราลอง
อันนี้ลอง
ใช่ ประคอง
อืม
โอเคเสร็จแล้ว
หนึ่งข้าง
นี่เห็นไหมง่ายมากเลยเสร็จแล้วนี่ด้านข้างนะฮะเออ
เสร็จยัง โอ้กลับบ้านได้ ถึงตรงไหนแล้ววะ
ที่
ตรงนี้นะโอเค
เออที่เดิม
นี่เดิม
เหมือนเดิมเลย
โอเค เอาไงต่อ
แล้วก็เปลี่ยนฝั่ง
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งโน้น
ต้องถ้าเป็นฝั่งนี้ต้องทำไงต้องหมุนหนึ่งรอบก่อน
ไม่ต้องช่างหมุนเอง ตัวช่างหมุนเอง
<laughs> ระบบไฮดรอลิก โอเค
เดี๋ยวกันนะ
โอเค โอเค
โอเค ต้องให้เขาเห็นไหมด้วยไหม
ว่า
เนี่ย ด้านข้างเนี่ยนะ
อ่า
เจ็บ โอเค เหมือนเดิมไถไปเลย เสร็จปุ๊บเก็บ
เก็บ
ขอบ
โอเค
เหมือนเดิมเห็นไหมฮะนี่ที่ว่าฟันรองมันเข้าไปไม่ถึงแล้วก็เอาฟันรองออกแล้วก็ เก็บขอบ
อ่า
อ่า
อืม อ่าตอนนี้เสร็จแล้ว
เห็นไหมฮะอ่าด้านข้าง ทั้งสองเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บมาตัดด้านบน
โอเค เอาข้างหลังไม่ตัดเหรอครับ
ก็สมมุติว่ามันเสร็จแล้ว
อ้าว ข้างหลังไม่ครับ มันหนาเต๋อเลย
อ่ะหันมานี่
มา ตอนนี้เราไปอยู่บางอาจารย์มากเลยครับอาจารย์อาจารย์ตบมือสองทีครับ
เออ
อ่า
มา
ครับ
เพื่ออะไรเนี่ย
อ่า โอเค
นี่
เราจะเห็นกันไหมเนี่ย วิธีการตัดต้องเริ่มจากตรงไหนครับอาจารย์เบิร์ต
ท้ายทอยมาเลย เสร็จปุ๊บนี่ซ้ายขวาแล้วก็มาหันข้างหลังนี่เห็นไหมฮะ
อย่างนี้ได้ไหมเฉียงเฉียงได้ไหม
ได้อย่างนี้ได้เห็นเห็นอยู่ อ่า
อืม
เห็นไหม
เห็นไหม ต้องต้องถ่ายจากตรงกลางหรือริมริมครับ
จากท้ายทอยข้างล่างเลยไถขึ้นมาอย่างนี้ให้มันชนกับขอบที่เราแบ่งไว้ อ่าอันนี้ under cut เขาเรียกว่า under cut สูง
อืม
นี่นะฮะถ้าอยากได้ต่ำกว่านี้ก็เอาลงมาอีก
อืม
มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งแต่ว่ายังอยู่ในทรงของ under cut
แล้วมันต่างอะไรกับรองทรงอ่ะ
รองทรงมันก็จะเป็นไล่ไงฮะไล่ความยาวแต่ว่าทีเนี้ยอันนี้คือมันเกรียนแต่ว่าข้างบนนี่ยาว
อ๋อ
อ่า อาจจะแป๊บหนึ่งนะ
อืมอืม
อืมแดงเลยอ่ะ ขี้ร้อน
มันไม่ใช่มั้ยมันแดงเฉพาะตรงรอยไถๆเนี่ยไม่ใช่ร้อนแล้วเหรอ
ไม่เอามีดมาแทงกูเลยล่ะ
ไม่ใช่ แหมปุ๊บแล้วก็ถอดฟันรองออก
อืม
กันทีเนี้ย
อืม
อ่ะเงยขึ้นนิดนึงเห็นไหม
อ๋อครับครับครับขอโทษครับ
มันจะมีลายผมตรงนี้อ่า ตัดออกไป อ่า นี่ใช้ฟันแบตเตอรี่เจาะนี้เพื่อกันขอบให้มันคมๆ
ดูง่ายมากเลย
อืม
นี่เราถ่ายยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ย
เห็นไหมฮะเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
นี่
อ๋อ
ปัดปัด
อืมอืม
เราเก็บข้างล่างเสร็จก่อนนะเราค่อยไปตัดข้างบนเห็นไหมฮะกันขอบเรียบร้อยคมกริบเลยเห็นไหมนี่ เนี่ยนี่อ่าหมุนรอบ
อ๋อครับ
แหม
มา
เสร็จแล้ว
โอเคเขารู้สึกนี่มันข้างหลังมันหนาๆไม่ชอบเลยอ่ะ
<laughs> โอเคทำ texture ให้
อ่า
นี่อย่างนี้เลย
อืมอืมอืม
อ่าได้อีกทรงหนึ่งแล้วโมฮอค
น้ำท่วม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่สนับสนุน
เออ
ขอบคุณมากที่สนับสนุนผมครับ
นะเรียบร้อยอันนี้ก็ได้อีกทรงหนึ่งนะโมฮอคเออเห็นไหม
อ่าส่งกลับบ้าน
อันนี้แนวล็อกนะ
แนวร็อก เราเริ่มต้นยังไงครับ
อันนี้ความยาวเราไม่เอาออกเนาะแต่ว่าเราจะเอาความหนาออก
อ๋อ
อ่าทำ texture โดยใช้
ความยาวเท่าเดิม
ใช่
เอาความหนาออก
เทคนิคอะไรนะ point cutting เอ๊
เอายังครับ
และ
โอเค
อืม
เอากรรไกรไปจุดไฟไหม
<laughs> อย่าเลย
ยังไงครับช่วยอธิบายต่อทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เนี่ย point cutting ก็คือตัดความยาวออก นิดนึงแต่ว่า ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาความหนาออกนิดนึงแต่ความยาวเท่าเดิม
อืม
คือตัดส่วนปลายออกเงี้ย
อืม
สับ เข้าไปข้างในอย่างนี้เออความยาวยังอยู่เท่าเดิม
อืม อืม
แต่ว่าความหนานี่ ทำให้บางลง
อืม
นะ ทำให้ปลายผมดูผิว
ครับ
ไหวดูเป็นธรรมชาติ
อืม
เงี้ย
เออ
หืม
มีเกาะอกอยู่ด้วยนะ
จริงเหรอ บ้า
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมีเส้น guideline จับ guideline ไว้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ต้องทำแนวตั้งกับแนวนอนเหรอครับอาจารย์เบิร์ต
แต่เบิร์ดสโตกทัชโชว์เลยครับ
<laughs> อย่าเลย
โอเค
อืม นี่ฮะ
ครับโอ้ครับครับ
โอเค
นี่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ไล่ให้ผมด้านหน้ากับด้านหลังนี่เท่ากัน
อ๋อ
อ่า
มีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
นี่ก็ point cutting ทั้งศีรษะเลย
อืม
อ่า ส่วนด้านหลังนี่หนาอยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้บางลงอีก
ครั้งก่อนไม่ได้แตะข้างหลังเลยมันหนาเตอะเลยครับ
จริงเหรอครับ ใช้กรรไกรฟันปลานะ
อ๋อได้ได้
ตัดเอานะ
ครับ
อ่ะ
โอเค
เสร็จแล้ว
อ่าฮะ
เจาะข้างหน้าหน่อยไหมอะให้มันเท่ๆหน่อยได้ไหม
อ่ะจัดไป
เออ ปัดไปฝั่งไหนดีอะ
ผมปัดฝั่งไหนวะ เอ๊ะมันฝั่งไหนวะ เอ๊ะพี่ปัดฝั่งไหนวะ
ฝั่ง ฝั่งนี้
ใช่ป่ะ
ฝั่งนี้
เออใช่อ่ะ งงละเออขอกระจกหน่อย <laughs> เออเออขอบคุณมากครับทีมงานมีกระจกละเออก็ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยอ่าจัดไป ทำไมต้องเจาะครับ ความเท่อะครับ
เออเจาะนิดนึง
โอเค
ก็ไม่รู้ว่าเขาพาเจาะทำไมเนาะ
อืม
อืมเห็นไหมอะ
มันมาแล้วพี่บอก
อ่าเชื่อไปแล้ว
กำลังจินตนาการตอนที่แสกดำเลย
ไม่ต้องจินตนาการดูภาพเลยแล้วกัน
จริงเหรอ
อืม
ถ้าผมอยู่สมัยบางระจันนะไม่มีค่ายแตกแน่นอน
อันนี้นะ
แล้วใส่หนวดด้วย
ถือดาบไหมพี่ถือดาบ
<laughs>
เอาลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ แก้ไม่ได้เลยอ่ะแข็งแข็ง
เอาจริง
ลุยเลย บุกเงี้ยเหรอ เดี๋ยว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 
ฮะ ปริง เห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาหมุนโชว์รอบหนึ่งเย้เห็นไหมฮะโอ้โหทรงนี้เป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยแต่ที่ไหนได้คือเอามาจากเรานี่แหละครับ <laughs> เออโอเค
โอเค รอแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมอ่ะแกะเลย
อ่ะ ขอบคุณมากครับ ไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับ
เออ
รอแล้ว
อ่ะ
จ่ายตังค์ให้อาจารย์เบิร์ด ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอ้โหหล่อมากเลยเอาปัดปัด
โอ้ครับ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  อืม
อืมเรียบร้อยแล้ว
เจอกันคลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
จะพูดจะพูดอะไร